สวัสดีครับเพื่อนๆผม นายเทิงโตกระเล็บนะครับผมอยู่กับนายเทิงพระเครื่อง วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมมีพระดีๆมานำเสนออีกแล้วครับเพื่อนๆ เป็น พระกฐินปี 2555 ก็ 10 ปีแล้วครับผมเป็น หลวงพ่อพรหมสอนนะครับผมอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับผม เป็น เหรียญแล้วก็รูปหล่อท่านนะครับผม วันนี้ก็ รวบรวมมาให้เพื่อนๆหามาเต็มที่แล้วครับผมได้มา4ชุดนะครับผมได้มา4ชุด ก็จะมีเหรียญเปล่าๆอยู่แค่2เหรียญนะครับผมก็คือว่ามีเหรียญ6เหรียญมีรูปหล่อมาแค่4เพราะทำชุดได้ก็จะทำได้แค่4ชุดนะครับผม วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเดี๋ยวมาใส่รายละเอียดความสวยงามของเหรียญนะครับผมแต่พูดถึงแต่ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆถ้าว่าไม่ต้องใส่รายละเอียดผมว่าโอเคแล้วนะครับผม เป็นกฐินปีนั้นผมได้มีโอกาสปี55นะครับผมได้มีโอกาสไปทำบุญที่วัดนี้นะครับผมซึ่งก็เป็นวัด เป็นบ้านเกิดของคุณแม่ผมนะครับผมก็ เลยนึกได้ว่า เป็นพระที่ดีคือว่าสำหรับสายเซียนพระหรือว่าเพื่อนๆที่ว่าเล่นพระอยู่รู้จักอยู่แล้วครับหลวงพ่อพรหมสอนไม่มีใครไม่รู้จักหรอกครับผมหลวงพ่อพรหมสอนนะครับพระรอดนะครับผม เป็นพระอำเภอโนนสูงนะครับผมจังหวัดนครราชสีมาพุทธคุณนี่โอ้โหโดดเด่นครับผม ยืนยงคงกระพันนะครับผมแล้วก็เมตตามหานิยมสูงนะครับผม ก็เพื่อนๆท่านใดอยากได้ไปเช่าหาบูชา วันนี้ผมเปิดไม่แพงครับผมไม่แพงนะครับผม เหมือนเดิมครับผมสไตล์ผมอยู่แล้วครับ วันนี้ผมเปิดที่อื่นผมไม่รู้นะผมราคานี่คือว่าอยู่ที่ผมได้มานะครับผมถ้าผมได้มาในราคา ไม่แพงผมก็ บวกสักค่าน้ำมันสัก50บาทค่าขนส่งสัก30บาทเบ็ดเสร็จแล้วไม่เกิน100อยู่แล้วครับผมซึ่งเป็น ราคาที่ว่าเพื่อนๆ จับต้องได้นะครับผมไม่ต้องแบบถ้าว่า มีทุนเยอะๆหน่อยก็อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับผมจะไปเล่นหารุ่นแรกรุ่นอะไรก็ราคาเฉียดแสนหลักแสนขึ้นอยู่แล้วครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อรอดนะครับผมวัดบ้านไผ่นะครับผม แต่ทีนี้ก็คือว่าผมเห็นพิธีกฐินมีการปลุกเสกเขาปลุกเสกมาตั้งแต่ต้นปีแล้วครับเพื่อนๆปลุกเสกมาตั้งแต่ต้นปี55อันนี้กฐินทุกวัดก็จะทำประมาณปลายช่วงปลายปีนะครับเพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วนะครับผมภายใน1เดือนต้องจัดหากฐินแต่พระชุดนี้ ได้ทำการปลุกเสกมาตั้งแต่ต้นปีแล้วครับเพื่อนๆเพราะว่าผมก็ ได้ตั้ง กองกฐินไปกองหนึ่งกับญาติๆครอบครัวผมนะครับผมพอดีพระมันมีจำกัดนะครับผมก็ได้กันมาไม่เท่าไหร่ทีนี้ พอผมมาทำ YouTube ผมนึกได้ ผมก็เลยรวบรวมจากญาติพี่น้องสุดแล้วครับผมได้มาแค่นี้จริงๆนะครับผมแต่ถ้าเป็นคนพื้นที่หรือว่าอยู่เขตอำเภอโนนสูง ก็ น่าจะพอหาได้นะครับผมอันนี้ก็ยังหาไม่ยากนะครับผมตามบ้านตามวัดก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นพระ10 ปีหรือว่าจะยังไม่หมดเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ว่าอยู่ในเขตอำเภอโนนสูงลองเข้าไปดูครับผมลองเข้าไปดูผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังมีหรือเปล่านะครับผมแต่สำหรับที่เพื่อนๆพี่ๆท่านใด ไม่ต้องการที่จะเดินทางไปวัด ที่ว่าอยู่ไกลวัดนะครับผมวันนี้ผมก็นำมาแบ่งปัน4ชุดนะครับผมเอาชุดละ200นะครับผมเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับ200ผมขอค่าจัดส่งสัก30 บาทนะเพื่อนๆนะครับผมแค่นี้ผมก็ สบายใจแล้วนะครับผมขอค่าจัดส่งสัก30เป็น230 บาทรวมส่งฟรีเนาะเพื่อนๆครับผมก็เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ มีเบอร์โทรอยู่นะครับผมเบอร์โทรจะแคปไว้ก็ได้ครับแคปไว้เลยครับผมเบอร์โทรเป็นชื่อบัญชีผมชื่อบัญชีเดียวนะครับผมเรื่องการโอนเงินโอนอะไรเงี้ยไม่ต้องโอนมาก่อนนะครับผมตกลงกันก่อนแลกที่ยงที่อยู่กันเสร็จสรรพแล้วค่อยโอนให้ผมนะครับผมเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับผมถึงจะเป็นเงินไม่เยอะนะครับผมแต่ผมก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเสียไปนะครับผม ก็พูดกันตรงๆนะครับผมช่วงนี้ก็เงินทองก็หายากอะไรก็ยากไปหมดนะครับผมก็ อยากจะให้เพื่อนๆติดต่อกันทักไลน์ทักแชทมา เฟซมาก็ได้ครับเฟซชื่อเทิงโตกระเดฟทักมาไม่ต้องเป็นเพื่อนกันก็ได้ครับผมทักมาเดี๋ยวผมจะ รีบตอบกลับไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเป็นทักแชทมานะครับผมจะรีบตอบกลับตกลงกัน ดูให้ชอบดูให้พอใจนะครับผมราคานี้ไม่ต้องต่อรองกันแล้วครับผม ผมคิดว่าเป็นค่าน้ำมันให้ผมที่ว่าไปหามานะครับผมคือว่าผมก็ไปคือว่าบ้านผมอยู่โคราชจริงครับผมแต่ว่าผมมาทำมาหากินอยู่ในเขตกรุงเทพนะครับผมถ้า ได้ข่าววัดนู้นวัดนี้วัดไหนมีหรือว่ากลับบ้านหรือว่าผ่านไปผ่านมา ทางวัดไหนผมก็จะแวะเช่าหาบูชามาแบ่งปันเพื่อนๆเหมือนเดิมเลยครับผม ผมสไตล์นี้อยู่แล้วครับผม เรื่องกำไรไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเอาชื่อเสียงไว้ก่อน กับพูดกันไปนะครับผม วันนี้เพื่อนๆท่านใดสนใจมีแค่4ชุดนะครับผม ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมตอนนี้ก็ยอดก็ได้มาพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวอีกสักพักก็อาจจะถ้ามียอด คนติดตามพร้อมอะไรพร้อมก็จะไลฟ์สดให้เพื่อนๆนะครับผมก็สัญญาว่าจะนำพระดีๆถูกๆพุทธคุณสูงๆแรงๆเป็นพระตามกระแสมั่งไม่ตามกระแสมั่งเป็นพระที่ว่าดังมาก่อนแล้วมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างหลวงพ่อพรหมสรนี่ก็ดังติดลมบนมาตั้งแต่หลายปีแล้วนะครับผม ก็ เป็นถอดบล็อกถอดพิมพ์มาจากรุ่นแรกนะครับผมเพื่อนๆเรื่องพุทธคุณทุกอย่างถ้าว่าใจเราศรัทธาและนับถือนะครับผมได้หมดครับได้หมดจะเอาไปตั้งไว้หน้ารถจะเอาไปเลี่ยมของคอนะครับผมวันนี้ไม่แพงนะครับผม230 บาทขอค่าส่ง30 บาทนะครับผมเพื่อนๆท่านใดที่พอมีทุนทรัพย์ที่ว่าอยากจะได้พระดีๆหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีโอกาสไปวัดอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับผมจะไปเช่าหาบูชาจากวัดเลยก็ได้นะครับผมไม่ว่ากันนะครับผมอันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไกลวัดอะไรเงี้ยครับผมอยากจะเช่าหาไปเพราะว่าเป็นราคาที่หยิบจับได้นะครับผม ส่วน สมเด็จสมอเก้านะครับผมสมเด็จสมอเก้าที่เพื่อนๆนะครับผมที่เพื่อนๆได้โทรมาถามมาอะไรนะครับผมอยากจะบอกว่าอดใจรออีกสักวัน2วันนะครับผมถ้าผมคือว่าผมติดต่อไปทางวัดหรือว่าวิ่งไปทางวัดตอนนี้ครับผมก็เปลืองน้ำมันเปล่าๆนะครับผมขอยืนยันนั่งยันยืนยันตรงนี้ว่าที่วัดตอนนี้หมดแล้วนะครับผมสมเด็จใบสมอเก้านะครับผมที่เพื่อนๆโทรมาถามไถ่นะครับผม แต่ผมสัญญาว่า ได้มาแน่นอนนะครับแต่จะได้มากี่ชุดกี่องค์เดี๋ยวผมไม่เอา มาเปิดให้บูชาหรอกครับองค์เดียวนะครับผมจะมีรถแลกแจกแถมก็เหมือนที่ว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ว่าเช่าผมไปนะครับผมจะแถมองค์นู้นแถมองค์นี้ให้นะครับผมเพราะว่าผมก็เป็นคนของผมแบบนี้นะครับผม การที่ว่าเราได้รู้จักกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีผมว่าเรามารู้จักกันดีกว่ามามีอะไรเรามาปรึกษากันดีกว่านะเพื่อนๆนี่ ดีกว่าเรา ยังไงดีกว่า เราไม่รู้จักกันดีกว่าเรามารู้จักกันดีกว่าว่าเราไปทางนู้นทางนี้เผื่อไปพบเจอกันกลางทงกลางทางอะไรเงี้ยเรา รถลาเสียหายเราจะได้ช่วยเหลือกันได้นะครับผมส่วนเรื่องพระอะไรนี่ก็ มีเยอะนะครับผมก็พยายามจะคัดสรรที่ว่าดีๆมาให้เพื่อนๆได้เช่าหาบูชากัน ก็สำหรับคลิปนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับผมนายเทิงโตกระเล็บอยู่กับนายเทิงพระเครื่อง คำพูดใดวาจาใดที่ได้กล่าวไปไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรหรือว่ากล่าวไม่ตรงกับข้อมูลที่ถูกต้อง กับผมเทิงโตกระเล็บกับนายเทิงพระเครื่องก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ไม่มีใครรู้อะไรทุกอย่างนะครับผมก็คิดกันง่ายๆนะครับผมแต่ผมมีข้อมูลอะไรดีๆหรือว่าไปค้นคว้าทุกวันนี้ผมก็ศึกษาค้นคว้าอยู่ประจำนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ถึงเบอร์โทรไว้นะครับผม Facebook ทักมาได้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ